สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้พี่มีแกงเห็ดเผาะนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ชิมแกงเห็ดก่อนค่ะ พี่มีผักอยู่ในตู้เพื่อนๆ พี่ก็เลยตำน้ำพริกกินเอง ไข่ต้ม ข้าวกับน้ำพริก อร่อย ไม่มีปลาทูไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆกิน ผักกับน้ำพริกไปเลย พี่เกียจออกตลาด มีไงก็กินอย่างนั้นนะ อันนี้แม่พี่เขาแกงให้มา อืม มีหมูแผ่นเพื่อนๆแต่พี่ให้ดูถุงยี่สิบบาท พี่ซื้อมาห้าถุงค่ะ ถุงยี่สิบบาทเยอะอยู่นะ ซื้อมาห้าถุง เอามาไว้กินเล่นๆนะเพื่อนๆ แกะชิมเลยนะ เผ็ดน้ำพริก ไม่มีอะไรกินก็เอามานั่งกินเล่นๆหรือกินกับส้มตำก็ท่าจะดี กินก่อน อืม อืม อร่อย ยี่สิบบาทเยอะ อืม อืม เมื่อวาน พี่ไปวิ่งมา ว่าอยากซื้อส้มตำมากินที่บ้าน ท้องพี่อืดพี่เลยไม่กิน เมื่อวาน ซืนพี่ไปตลาดพี่ไปซื้อถั่วเคลือบมากินพี่กินหมดถุงเลยถั่วเคลือบเนาะถุงถุงใหญ่อะ แล้วก็กินปลาหวาน แล้วน้องพี่ซื้อ เอ่อทอดเต้าหู้ทอดให้พี่กินอีกพี่เป็นคนชอบกินเต้าหู้กินถั่วพี่กินหมดเลย แล้วก็กินทอดมัน ท้องอืดเลยเพื่อนๆ ทรมานเลยนะ พอกินเยอะนะ เมื่อวานพี่วิ่งนะไม่สบายตัวเย็นกลับมาพี่ก็แบบไม่กินอะไรอะ อาบน้ำล้างหน้านอนเลย ร้อน พี่เป็นคนไม่ค่อยกินแกงกะทิหรอกเพื่อนๆ แม่พี่เขาแบบแกงให้มาเนาะเราก็กินหน่อย แต่ถ้าส่วนมากแล้ว พี่ไม่ค่อยกิน ไม่ชอบกินแกงกะทิ แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่อะ แกงถ้วยหนึ่งกินไม่หมดอ่ะ พี่ก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาดู แล้วก็ติดตามช่องเล็กๆของพี่นะคะ พี่ขอบคุณมากเลย ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ